ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองคุยแฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าจะได้ไป Daily Topic และในวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าเด็ดพี่มาตามนัดหาบิ๊กป้อมเข้าประชุมหรือไม่เขาทำไปทำไม และผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้คือท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากสนับสนุนรายการก็เข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามาเลยครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีถ้าพร้อมเราก็ไปดูเลยดีกว่า เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ ช่องกรรมกรข่าวเนี่ยเขาก็ลงคลิปนี้นะครับขึ้นพาดหัวว่าเด็ดพี่มาตามนัดสวมบทพ่อบ้านสภาชั่วคราวหาบิ๊กป้อมเข้าประชุมหรือไม่นะฮะวันนี้ซึ่งก็น่าสนใจดีนะฮะแล้วจะมีประเด็นอะไรบ้างอ่ะไปดูกันก่อนที่เราจะไปคุยกันว่าเขาทำไปทำไมเนี่ยเราคุยกันก่อนว่า ข้อสังเกตที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างแรกครับข้อสังเกตของเด็ดพี่ก็คือ หลายคนเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าคุณพร้อมพงษ์เนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคนะซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่เรียกเขาว่าคุณพร้อมพงษ์แล้วกันนะผมจะเรียกเขาว่าเด็ดพี่แล้วกันเนาะโอเคนะซึ่งเด็ดพี่เนี่ยผมว่าไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็ เวลาที่เขาร้องเนี่ย ผมก็ตามการเมืองแบบเกาะขอบสนามตลอดนะแต่ว่ายังไม่เห็นเขาร้องคนอื่นเลยนะยกเว้นลุงป้อมเรียกว่าเน้นนะครับเน้นการร้องเรียนไปที่ลุงป้อมแต่เพียงผู้เดียวเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่า เด็ดพี่เนี่ยเริ่มต้นการร้องหลังจากที่พลังประชารัฐเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยก็อยู่รัฐบาลใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่เห็นร้องอะไรนะฮะเพิ่งจะมาเห็นผลงานการร้องของเขานี่ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือยังไงที่ว่าแบบแหมมาฟิตเอาช่วงที่ได้รัฐบาลใหม่พอดีนะครับ อ่ะหัวข้อหลักของเราในวันนี้คือว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาทำไปทำไมนะจากข้อสังเกตที่เราว่ากันมาเมื่อกี้นี้เนี่ยเราก็ตีความได้ว่าการทำของเด็ดพี่เนี่ยอาจจะนะครับเพราะว่าไม่อยากโดนฟ้องต้องพูดอาจจะเป็นการเอาคืนแบบเดียวกับที่เพื่อไทยโดนหรือไม่นะฮะเพราะว่าตั้งแต่นายกยังไม่รับตำแหน่งหรือว่ายังไม่ได้ทำงานเนี่ยโดนร้องเยอะมากนะครับเป็น10คดีนะครับยังไม่ทำงานเลยนะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มาจากนักร้องนะฮะที่เกี่ยวโยงกับพลังประชารัฐนะยกตัวอย่างเช่นคุณเรืองไกรเนี่ยก็เคยเป็นกรรมาธิการในโควต้าของพลังประชารัฐเนาะซึ่งผมก็ตีความได้ว่าไอการร้องกันไปร้องกันมาแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นนิติสงครามระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐแบบเต็มตัวนะครับไม่มีหรือไม่ด้วยนะผมว่าเขาซัดกันแล้วแหละใครๆก็รู้นะผมว่าเราเลิกแกล้งโง่เหอะเขาซัดกันจริงๆนะครับคำถามถัดมาคือว่าแล้วนิติสงครามรอบนี้เนี่ยมันจะจบยังไงนะฮะอย่างแรกผมคาดการณ์ว่าน่าจะเละทั้งคู่นะครับเพราะว่าสงครามเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอาปืนยิงกันหรือว่าฟ้องร้องกันเนี่ยเอาจริงนะแม่งไม่มีคนชนะหรอกมีแต่คนแพ้มากกับคนแพ้น้อยนะฮะคนที่ชนะก็คือคนที่แพ้น้อยกว่าคนที่แพ้ก็คือคนที่แพ้มากกว่าแค่นั้นแหละแต่เอาจริงๆคือแพ้ทั้งคู่แหละ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะโดนเรื่องสนามกอล์ฟเอาพามนะฮะซึ่งสุ่มเสี่ยงสุดๆนะครับที่จะทำให้นายกเนี่ยต้องหลุดจากตำแหน่งนะเพราะว่ามันเป็นเคสเดียวกับคุณปารีณาเลยนะฮะและคุณปารีณาก็โดนมาแล้วแล้วก็คำพิพากษาศาลฎีกาก็มีมาแล้วนะฮะคือมันรอดยากมากๆอ่ะไอ้เคสสนามกอล์ฟเนี่ย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นแบบหนาหูกันสุดๆก็คือตากใบนะฮะซึ่งกำลังจะหมดอายุความในอีก22วันนะฮะนับจากวันที่ถ่ายนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นมากๆซึ่งข่าวล่าสุดที่ผมได้ยินเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยมีหมายจับออกมาแล้วนะฮะก็คือจำเลยที่1แล้วซึ่งก็เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันจบแบบหมดอายุความเนี่ยคือไม่สวยแน่ๆนะครับส่วนตัดภาพกลับมาที่ลุงป้อมนะฮะก็โดนไปแล้วนะครับเรื่องคลิปเสียงฮะ5คลิปที่เราได้เห็นจากรายการของคุณหนาแก่นะฮะแล้วก็เรื่องที่ เด็ดพี่นี่เล่นหนักๆก็คือเรื่องไม่มาประชุมนะฮะเรียกว่าทำเป็นสถิติมาเลยนะว่า 90% นะฮะลุงป้อมขาดประชุมอะไรอย่างนี้สุดท้ายคือเละทั้งคู่แน่นอนนะฮะไม่มีใครชนะหรอกเคสเนี้ยดังนั้นถ้าเรามองว่ามันเละทั้งคู่เนี่ยแล้วใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ล่ะแน่นอนครับพรรคส้มกับพรรคสีน้ำเงินได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่า2พรรคนี้ไม่เตียใครนะฮะหาเสียงอย่างเดียวทำแต้มเพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างเดียวนะฮะแล้วก็2พรรคนี้ก็เป็นพรรคที่กำลังมาแรงทั้งคู่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับเรียกว่าพรรคหุ้นขึ้นน่ะแต่ถ้าเป็นเพื่อไทยกับพลังประชารัฐนี่ออกแนวพรรคหุ้นลง พรรคหุ้นลงแล้วก็ประชาชนก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยครับเพราะว่าการที่นักการเมืองเนี่ยเอาเรื่องจริงที่เป็นเรื่องแบบไม่ดีไม่ดีของนักการเมืองมาแฉกันเนี่ยก็ทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันง่ายขึ้นนะฮะแล้วหลายๆคนก็น่าจะได้รับผลตามจากสิ่งที่ตัวเองทำไว้มากขึ้นซึ่งประชาชนก็ได้ประโยชน์แบบเดียวกับตอนที่ ตำรวจตีกันอ่ะบิ๊กตำรวจตีกันเรื่องการเป็นผบ.ตร.อ่ะบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่ออ่ะคล้ายๆอย่างนั้นเลยครับก็คือแบบแฉกันไปแฉกันมาเปิดกันไปเปิดกันมาอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงไม่ได้เป็นการใส่ความกันนะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือประชาชนนะฮะอะไรที่ประชาชนได้ประโยชน์ผมไปตามนั้นอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าอยากรู้ว่าคอมเมนต์ของ ชาวเน็ตเนี่ยจะว่าไงนะฮะ อันแรกเขาบอกว่าเด็ดพี่สุดยอดอำนาจพิเศษบารมีเหนือรัฐธรรมนูญไม่ควรมีแล้วครับเอาทีละเรื่อง ถ้าถามว่าเด็ดพี่สุดยอดไหมเนี่ยผมมองว่าเด็ดพี่ก็ เป็นนักร้องท่านหนึ่งอ่ะ แล้วนักร้องปกติมันสุดยอดไหมล่ะอันนี้ให้คนดูคิดกันเองแล้วกันนะส่วนผมก็มองว่านักร้องคือนักร้องนะครับอีกประเด็นหนึ่งคืออำนาจพิเศษบารมีเหนือรัฐธรรมนูญไม่ควรมีแล้วครับ เห็นด้วยนะว่ามันไม่ควรจะมีอำนาจพิเศษที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามาแทรกแซงการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอดนายกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยุบพรรคอะไรเงี้ยมันก็ควรจะเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยนะไม่ควรจะมีอำนาจพิเศษอันนี้ผมก็เห็นด้วยเนาะซึ่งมันก็ควรจะแก้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้แก้ป่ะนะถัดมาเขาบอกชื่นชมพร้อมพงษ์ของจริงติดตามตลอดเลยจ้าประชาชนยังคอยดูอยู่ตอบจบจะเป็นอย่างไรและอีก9ปีที่ผ่านมาจะคืนเหมือนกันไหมฝากท่านด็อกเตอร์พร้อมพงษ์ถามหน่อยจ้าอะไรว่างงไปหมดแล้วเนี่ย อย่างแรกตอนจบจะเป็นอย่างไรก็ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าน่าจะเละทั้งคู่นะครับแล้วก็พรรคที่เหลือก็น่าจะได้ประโยชน์เนาะ และอีก9ปีที่ผ่านมาจะคืนเหมือนกันไหมอันนี้ผมไม่เข้าใจอ่ะ9ปีที่ผ่านมาคืนเหมือนกันคืออะไรไม่รู้อ่ะก็คือท่อนหลังผมไม่เข้าใจนะฮะข้ามแล้วกันอีกอันนึงเขาบอกไม่มาสภาแต่อยากเป็นนายก เฮ้ออันนี้น่าจะหมายถึงลุงป้อมใช่ไหมที่ว่าอยากเป็นนายกนะแต่แบบสภานี่ยังไม่มาเลยนะฮะก่อนจะเป็นนายกต้องมาสภาบ่อยๆให้ได้ก่อนนะร่างกายไม่ค่อยดีนะสุขภาพไม่แข็งแรงก็ไปดูแลสุขภาพตัวเองให้มันดีๆก่อนนะแล้วค่อยมาเป็นนายกเนาะสุดท้ายเขาบอกเน็ตพี่จะร้องคนชั้น14กี่โมงนี่ไงอย่างที่ผมบอกไปเลยว่า เป็นนักร้องที่เน้นร้องลุงป้อมนะครับคนอื่นไม่ได้ร้องไงชั้น14ก็ไม่ได้ร้องถูกไหมซึ่งถ้าเขาร้องชั้น14ก็แปลกกันแหละเพราะว่าเขาเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องฝากคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยไปร้องแหละคนชั้น14ผมก็อยากให้ร้องเหมือนกัน สรุปนะครับอย่างแรกก็คือผมไม่เชื่อว่าการร้องกันไปร้องกันมาระหว่างสองขั้วพรรคการเมืองเนี่ยจะเป็นการทำเพื่อประชาชนนะฮะผมมองว่าน่าจะเป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่านะครับประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการหรอกไอการร้องของพวกคุณอะแต่ว่าถ้ามองในแง่ดีเนี่ยเอาจริงๆแล้วประชาชนก็ได้ประโยชน์นะจากการกระทำของการร้องกันไปร้องกันมาเพราะว่าเราก็จะได้เห็นกันเลยไงว่าใครทำอะไรไว้นะฮะแล้วก็ตอนเลือกตั้งเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะฮะไม่ต้องหาเสียงเยอะให้เหนื่อยนะฮะก็เราก็รู้กันเลยเปิดมาเลยไงว่าใครทำอะไรไว้นะฮะซึ่งประชาชนก็ได้ประโยชน์ในทางอ้อมเนาะถัดมาก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการร้องเนี่ยยังดำเนินต่อไปอ่ะร้องกันไปร้องกันมาทั้งคู่เนี่ยยิ่งสู้นานนะครับยิ่งแฉกันเยอะมากขึ้นนะครับพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะแล้วสองพรรคนี้ก็จะเด่นขึ้นมาแล้วก็อาจจะกลายเป็นพรรคที่เรียกว่าเป็นคู่แข่งหลักกันในตอนการเลือกตั้งปี 70 เนาะก็มาดูกันแล้วกันว่าสีแดงเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะแต่ผมว่าเละทั้งคู่อ่ะดูท่าทางนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ขอเรียกร้องแล้วกันนะให้การร้องเรียนของนักร้องเนี่ยทำเพื่อประชาชนนะเอาประชาชนไว้ตรงกลางสักหน่อยเถอะไม่ใช่ว่าจะมาร้องด้วยเหตุผลทางการเมืองอย่างเดียวนะแบบนี้ผมว่าไม่เท่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าร้องเพื่อแบบให้ผลประโยชน์สูงสุดตกอยู่ที่ประชาชนเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นด้วยเนาะแต่ถ้าไม่ใช่เคสนี้ก็อยากให้ปรับเปลี่ยนแล้วกันเนาะ ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอยากสนับสนุนรายการก็เข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามาเถอะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย